ราตรีบ้านสวนสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีอะไรจะทำอีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะทำแปลงผักกันค่ะทุกคน เราจะทำแปลงผักสลัดค่ะ แปลงผักนี้เราก็ประดิษฐ์คิดค้นเองนะคะ โดยการเอาอิฐบล็อกมาทำเป็นขอบแปลงค่ะ เรามีอิฐบล็อกอยู่นะคะ การทำแปลงผักของเราก็คือเราจะเอาถุงพลาสติกถุงดำนะคะ มาตัดตัดแล้วก็มาปูพื้นนะคะ ปูพื้นเสร็จแล้วเราก็จะเอาอิฐบล็อกมาเรียงเรียงที่ขอบแปลงนะคะ แล้วเราก็มาตัดถุงดำปูเพิ่มค่ะ เราจะเอาแปลงผักให้ยาวกว่าเดิมนะคะ เราก็ตัดถุงดำรอง รองพื้นนี่คลุมหญ้าไว้นะคะ นี่ค่ะ พอถุงดำเราก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะลีลาการสะบัดถุงนะคะ ก่อนที่จะเอาไปปูก็นี้นะคะ แล้วเราก็ไปปูต่อกันเลยค่ะ เราจะเอาแปลงผักให้ยาวกว่านี้นะคะ เอาไปต่อกันให้แปลงผักยาวขึ้นค่ะ ทำแบบนี้รับรองหญ้าขึ้นมาไม่ได้เลยค่ะ เมื่อเราปูพลาสติกแล้วเราก็ไปขนอิฐบล็อกมาต่อแปลงอีกค่ะ เราก็ขนมาได้ทีละสองก้อนสองก้อนนะคะ ตอนนี้อากาศก็ยังไม่ร้อนมากนะคะ ก็ยังพอทำได้อยู่ค่ะ ตอนนี้ก็สายๆนิดหน่อยค่ะ เราก็จะทำแปลงผักไปเรื่อยๆค่ะ กลางวันทำไม่ไหวค่ะ ต้องทำตอนเช้าๆสายๆอย่างนี้ได้อยู่ค่ะ ก็จะทยอยเอาอิฐบล็อกมาเรียงเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ แปลงผักของเราก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วค่ะ นี่ค่ะ ก็ต่อไปเรื่อยๆนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ แปลงผักของเรา เราก็เพิ่งลองทำครั้งแรกนะคะ ก็ต้องรอดูค่ะว่าผลออกมาจะเป็นยังไง นี่ค่ะ แปลงผักของเราก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ตอนนี้ ได้แล้วค่ะ หนึ่งแปลง เรียงอิฐบล็อกได้แล้ว หนึ่งแปลงนะคะ ก็ขอพักเหนื่อยดื่มน้ำก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เรามีทรายขี้เป็ดอยู่กองนึงค่ะ เราก็จะไปเอาทรายขี้เป็ดนะคะ มารองพื้นที่แปลงผักของเรานะคะ เราก็เอาสิ่งที่มีอยู่นะคะ มาประยุกต์ใช้นะคะ เนี่ยค่ะ จะใช้ดินอย่างเดียวก็คงไม่ไหวค่ะ เพราะว่าก็ต้องใช้ดินเยอะพอสมควรนะคะ เรามีทรายขี้เป็ดเราก็จะเอามารองพื้นก่อน ให้ทั่วเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะเกลี่ยเกลี่ยทรายขี้เป็ดเป็นชั้นที่หนึ่งนะคะ ชั้นที่หนึ่งค่ะ ต่อไปชั้นที่สองนะคะ ก็คือปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกนี้เราก็ซื้อมาไว้เป็นหนึ่งคันรถนะคะ เราก็จะเอามาโรยแปลงผักเป็นชั้นที่สองค่ะ เป็นชั้นที่สองให้ทั่วแปลงผักเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็ขี้วัวนี่แหละค่ะ ก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วแปลงผักเลยค่ะ ตอนนี้ นี่คือชั้นที่สองนะคะ สูตรนี้เราก็คิดเองค่ะ อันนี้ก็คือดินหน้าดินนะคะ หน้าดินเราก็ซื้อไว้หนึ่งคันรถนะคะ เราก็จะเอามาไว้ผสมปลูกผักค่ะ เป็น เป็นดินดำค่ะ เป็นดินร่วนค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ดินร่วนเป็นชั้นที่สามนะคะ ใส่เป็นชั้นที่สามเลยค่ะ ก็ใส่ดินร่วนเป็นชั้นที่สามแล้วนะคะ เกลี่ยให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาฟางมาโปะโปะหน้าดินนะคะ ฟางก็คือเป็นฟางที่บ้านเราเองค่ะ ที่เรามีอยู่นะคะ เราก็เอามาใช้ประโยชน์ค่ะ ด้วยการมาปิดแปลงผักหน้าดินก่อนปลูกนะคะ เมื่อเราเอาฟางปิดหน้าดินทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะมาค่อยๆปลูกผักสลัดทีละต้นทีละต้นค่ะ เราก็ไปดูเข้ามานะคะว่าการปลูกผักสลัดกับดินนะคะ ก็ต้องเอาฟางปิดหน้าดินก่อนค่ะ เพื่อรักษาความชุ่มชื้นให้กับแปลงผักนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะปลูกทีละต้นทีละต้นค่ะ ตอนนี้ฤดูฝนค่ะ ปลูกอะไรก็งามนะคะ เราก็เลยต้องรีบปลูก นี่ค่ะ แปลงผักของเราแปลงที่หนึ่งเราก็ทยอยปลูกอยู่ค่ะ ค่ะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆนะคะ ฤดูฝนก็น่าจะสวยงามนะคะ เดี๋ยวถ้าเริ่มเจริญเติบโตสวยงามแล้วนะคะ เราก็จะเก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ นี่ค่ะ เราก็เริ่มปลูกใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ทีนี้ก็ปลูกแล้วก็รอน้ำฝนค่ะ ช่วงนี้ฝนตกบ่อย รอน้ำฝนนะคะ นี่ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะทุกคน แปลงผักสลัดของเรา เดี๋ยวมาดูพัฒนาการความสวยงามนะคะ ทุกคนว่าจะสวยงามแค่ไหน เดี๋ยวจะเก็บภาพมาฝากทุกคนนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ค่อยบรรจงปลูกทีละต้นทีละต้นค่ะ ต้นเขายังเล็กนะคะ ต้องค่อยๆเบามือหน่อยค่ะ นี่ค่ะเบี้ยผักสลัดของเราเต็มกระถางเลยค่ะ เราเพาะดีๆเขาไม่ขึ้นค่ะ เราก็เลยโรยใส่กระถางแบบนี้เลยค่ะ ขึ้นแน่นกระถางเลยค่ะ เราก็ต้องค่อยๆประคับประคองปลูกทีละต้นทีละต้นค่ะ นี่ค่ะผักสลัดของเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้ว รอดูความงามต่อไปนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บภาพความสวยมาฝากทุกคนนะคะ ราตรีบ้านสวนสวัสดีค่ะ